พบรักต่างมิติ ตอนจบ แพรวาและแม่เดินผ่านประตูเมืองลับแล โดยมีอัครายืนรอพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นที่เปี่ยมด้วยความดีใจ แพรวารีบก้าวเข้าไปหาเขา ขณะที่แม่ของเธอหยุดมองความงดงามของเมืองลับแลตรงหน้า แม่ของแพรวาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เมืองนี้ช่างเงียบสงบและงดงามมากจริงๆ อัครายิ้มพร้อมกับพูดว่า ขอต้อนรับคุณแม่สู่บ้านใหม่ของพวกเราครับ ที่นี่เราใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และเป็นมิตร หวังว่าคุณแม่จะชอบนะครับ แม่ของแพรวายิ้มกลับเล็กน้อย ดูเหมือนเธอจะเริ่มประทับใจกับบรรยากาศที่เมืองลับแล อัคราพาแม่ของแพรวาไปชมหมู่บ้าน ทั้งไร่นาสวนผลไม้ และบ้านเรือนที่สร้างจากไม้แบบดั้งเดิม ผู้อาวุโสของหมู่บ้านมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มอันจริงใจ และเพื่อนบ้านบางคนก็ยื่นผลไม้มาทักทาย แม่ของแพรวาพูดว่า ชาวบ้านที่นี่มีน้ำใจจริงๆ แม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แพรวาหัวเราะพร้อมกับพูดว่า ใช่ค่ะ ที่นี่อบอุ่นแบบนี้ล่ะค่ะแม่ แม่ของแพรวาค่อยๆเรียนรู้วิถีชีวิตแบบชาวลับแล โดยเฉพาะการทำอาหารจากวัตถุดิบสดใหม่ ที่หาได้รอบตัว แพรวาเป็นล่ามและช่วยอธิบายให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันได้อย่างลื่นไหล หลังจากผ่านไปหลายวัน แม่ของแพรวาก็หลงรักวิถีชีวิตเรียบง่ายที่นี่ และในที่สุดเธอตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ร่วมกับลูกสาวและอัครา แม่ของแพรวาพูดว่า ถ้าแม่ต้องอยู่แบบนี้ทุกวัน แม่คิดว่าคงไม่มีอะไร จะดีไปกว่านี้อีกแล้วละ แม่รู้สึกชอบการใช้ชีวิตที่นี่ แพรวากอดแม่ พร้อมกับพูดว่า ขอบคุณนะคะแม่ หนูดีใจที่สุดเลยค่ะ ที่แม่ชอบที่นี่ ในช่วงเช้าของวันหนึ่ง แพรวาพร้อมด้วยอุปกรณ์โครเชต์ที่เธอขนมาจากบ้าน นั่งอยู่กลางลานโล่งใต้ร่มไม้สีทอง พร้อมเชิญชาวเมืองลับแลที่สนใจมาร่วมเรียนรู้การถักโครเชต์เด็กๆและผู้ใหญ่ต่างมารวมตัวกัน บ้างก็สงสัย บ้างก็ตื่นเต้นที่จะได้ลองทำสิ่งใหม่ แพรวายิ้มพร้อมหยิบเข็มโครเชต์ขึ้นมาแล้วพูดว่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีถักโครเชต์กันนะคะ เริ่มต้นง่ายๆด้วยการถักผ้าพันคอก่อน แล้วถ้าใครเริ่มถักเก่งแล้วก็ลองทำหมวกหรือเสื้อกันหนาวได้ค่ะ ชาวบ้านคนหนึ่งถามด้วยความสงสัยว่า ของพวกนี้ใช้ทำอะไรหรือ แพรวายิ้มพร้อมกับตอบว่า หมวกและผ้าพันคอช่วยให้เราอบอุ่นในหน้าหนาวค่ะ และที่สำคัญเราสามารถทำให้คนที่เรารักได้ด้วยตัวของเราเอง เป็นของขวัญที่มีคุณค่ามากเลยนะคะ แพรวาค่อยๆสอนทุกคนเริ่มจากพื้นฐาน เช่น การเกี่ยวไหม การขึ้นห่วง และการถักห่วงโซ่ เด็กๆบางคนตื่นเต้นจนกลายเป็นความวุ่นวายเล็กน้อย แต่ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แพรวาหัวเราะแล้วพูดขึ้นว่า ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆทำตาม ใครถักผิด เดี๋ยวเราค่อยแก้ได้ค่ะ ชาวบ้านอีกคนพูดว่า ทำไมมันยุ่งยากแบบนี้ล่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะ ชาวบ้านเริ่มสนุกกับการใช้มือและเข็มโครเชต์เมื่อเริ่มเห็นผลลัพธ์จากการทำ ทุกคนก็ยิ่งมีแรงบันดาลใจ บางคนลองสร้างลวดลายใหม่ๆ และอวดผลงานให้คนข้างๆดู ในขณะที่แพรวากำลังสอนอย่างตั้งใจ อัคราเดินผ่านมาและหยุดดูด้วยความประทับใจ อัครามองแพรวาด้วยรอยยิ้มแล้วพูดขึ้นว่า คุณทำให้ทุกคนมีความสุขจริงๆ แพรวา คุณเปลี่ยนอะไรหลายอย่างในเมืองนี้เลยนะ แพรวายิ้มกลับพร้อมกับพูดว่า ฉันแค่อยากให้ทุกคนมีสิ่งใหม่ๆ ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ หลังจากผ่านไปหลายวัน ผลงานของชาวบ้านเริ่มมีความหลากหลาย บางคนถักผ้าพันคอสีสันสดใส บางคนทำหมวก และบางคนเริ่มทำเสื้อกันหนาวสำหรับตัวเอง ชาวบ้านคนหนึ่งถือผ้าพันคอมาหาแพรวาแล้วพูดขึ้นว่า ขอบคุณนะแพรวา ตอนนี้พวกเราไม่ต้องกลัวหนาวแล้ว แพรวาหัวเราะแล้วพูดว่า ฉันดีใจมากเลยค่ะ ที่ทุกคนทำได้เก่งขนาดนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชาวลับแลก็เริ่มใช้โครเชต์เป็นกิจกรรมในชุมชน เด็กๆชอบมานั่งฟังนิทานจากผู้ใหญ่ ขณะที่กำลังถักลายใหม่ ส่วนผู้หญิงและผู้ชายก็ช่วยกันทำเสื้อผ้าเพิ่มความอบอุ่นในหน้าหนาว อัครามองแพรวาด้วยสายตาชื่นชม รู้สึกได้ว่าเธอไม่เพียงแต่นำความรักมาให้เขา แต่ยังสร้างความเปลี่ยนแปลงในเมืองลับแลอีกด้วย ในเช้าวันหนึ่งที่อากาศสดชื่น แพรวาและแม่จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการสร้างลวดลายศิลปะบนผืนผ้า ด้วยวัสดุธรรมชาติ เช่น ใบไม้ กิ่งไม้ และดอกไม้สีสวยๆของเมืองลับแล ผืนผ้าขาวสะอาดถูกวางไว้บนโต๊ะไม้ยาวในลานกว้าง ท่ามกลางความสนใจของชาวบ้าน แพรวาพูดขึ้นว่า วันนี้แม่กับฉันจะสอนทุกคนทำลวดลายบนผืนผ้าค่ะ เราจะใช้ใบไม้ กิ่งไม้ และดอกไม้ที่หาได้ง่ายๆ มาทำลวดลายสวยๆกันค่ะ แม่ของแพรวาพูดเสริมว่า วิธีนี้ นอกจากจะได้ลวดลายสวยแล้ว ยังทำให้เราสัมผัสธรรมชาติ และใช้ประโยชน์จากของรอบตัวได้ด้วย ชาวลับแลโดยเฉพาะเด็กและผู้หญิงต่างตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ บางคนยังไม่เข้าใจแต่ก็พร้อมเปิดใจ ชาวบ้านคนหนึ่งพูดว่า เราไม่เคยเห็นวิธีทำลวดลายแบบนี้มาก่อน มันจะออกมาสวยจริงหรือ แม่ของแพรวายิ้มอบอุ่นพร้อมกับพูดว่า ลองดูเถอะค่ะ ทุกสิ่งในธรรมชาติมีความสวยงามอยู่ในตัวของมันเอง แพรวาเริ่มต้นสาธิตโดยใช้ใบไม้ชนิดต่างๆ ชุบลงในสีที่ผสมจากดินและน้ำมันพืชเล็กน้อย จากนั้นนำมาวางบนผืนผ้าขาว แล้วทับด้วยหิน เพื่อให้เกิดรอยพิมพ์ใบไม้ ดูนะคะทุกคน การใช้ใบไม้ที่มีรูปร่างแตกต่างกัน จะได้ลวดลายที่ไม่เหมือนกัน ลองใช้กิ่งไม้ทำลวดลายเส้นคู่ไปด้วยก็ได้นะคะ ชาวบ้านอีกคนพูดว่า สวยจังเลย ไม่คิดว่าใบไม้ธรรมดาจะทำแบบนี้ได้ แม่ของแพรวาเองก็ช่วยสอนชาวบ้านเพิ่ม เช่นการใช้ดอกไม้ ปั๊มลวดลาย หรือใช้ฟองน้ำเล็กๆ แตะสีเพื่อเพิ่มความละมุนให้กับผืนผ้า แม่ของแพรวาพูดว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ค่ะ อยากลองอะไรก็ทดลองไปเลย ผ่านไปไม่นาน ผืนผ้าของชาวบ้านเริ่มเต็มไปด้วยลวดลายแปลกตา มีทั้งลวดลายใบไม้ที่เรียงตัวเป็นวงกลม ดอกไม้สีสดใสแต่งแต้มที่มุมผ้า และเส้นโค้งที่ได้จากกิ่งไม้ ชาวบ้านอีกคนพูดว่า ฉันไม่คิดว่าตัวเองจะทำอะไรแบบนี้ได้ ขอบคุณแพรวาและคุณแม่มากนะ เด็กคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ผ้าของฉันดูเหมือนท้องฟ้าเลยค่ะ แพรวาหัวเราะเบาๆ พร้อมกับพูดว่า ทุกคนทำได้ดีมากเลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะลองทำสีเพิ่มเติมเพื่อให้ลวดลายหลากหลายมากขึ้นนะคะ หลังจากวันนั้นชาวลับแลเริ่มนำวิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน บางคนทำผ้าคลุมไหล่ บางคนทำผ้าปูโต๊ะ หรือของใช้ในบ้าน สร้างทั้งความภูมิใจและความสุขในชุมชน อัคราที่เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงนี้มาตลอดแอบยิ้มเมื่อเห็นแพรวาและแม่ของเธอทำให้ชาวลับแลได้ค้นพบสิ่งใหม่ อัคราพูดเบาๆกับตัวเองว่า คุณเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเมืองลับแลจริงๆแพรวา ยามบ่ายในหมู่บ้านลับแล เด็กๆหลายคนมารวมตัวกันใต้ต้นไม้ใหญ่กลางลานที่ร่มรื่น ทุกคนถือกระดาษและดินสอไม้อยู่ในมือ มีเสียงหัวเราะคึกคัก และความตื่นเต้นที่ปะปนกันอยู่ในบรรยากาศ แพรวาวางกระเป๋าที่บรรจุสีไม้และพู่กันไว้ข้างหน้า พร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่นแล้วพูดขึ้นว่า วันนี้พี่จะมาสอนทุกคนวาดภาพง่ายๆกันนะคะ ใครเคยลองวาดภาพมาก่อนบ้างคะ เด็กบางคนยกมือขึ้น บางคนเขินอาย แต่ทั้งหมดดูสนใจ แพรวาหยิบกระดาษเล็กๆมาตั้งตรงกลาง และเธอวาดวงกลมเล็กๆ และเติมรายละเอียด จนกลายเป็นดอกไม้เรียบง่าย เด็กๆตาโตด้วยความทึ่ง เห็นไหมคะ เราเริ่มจากวงกลมก่อน แล้วค่อยๆเติมกลีบทีละนิด ใครอยากลองบ้าง เด็กๆส่งเสียงกระตือรือร้น แพรวาเดินไปช่วยทีละคน บอกเทคนิคเล็กๆ เช่น การลงน้ำหนักเบาเพื่อวาดเส้นขอบ เมื่อเด็กเริ่มเข้าใจพื้นฐานการวาด แพรวาหยิบสีไม้ออกมาแจก พร้อมสอนวิธีการเลือกสีที่เหมาะสม เช่นการใช้สีอ่อนเข้ากัน หรือไล่สีให้งานดูมีมิติ ดอกไม้ของเราใช้สีชมพูตรงกลีบดอกก็ได้ แล้วไล่เป็นสีเหลืองที่ปลายกลีบจะดูสดใสมากเลยนะ เด็กคนหนึ่งพูดขึ้นว่า พี่แพรวาคะ หนูอยากวาดท้องฟ้า ต้องใช้สีอะไรบ้างคะ ถ้าอยากได้ท้องฟ้าสดใส ก็ต้องใช้สีฟ้าอ่อนกับสีขาว ถ้าอยากได้ท้องฟ้ายามเย็นก็เพิ่มสีส้มและสีม่วงได้ค่ะ ลองดูนะ ผ่านไปไม่นานเด็กๆต่างก็โชว์ผลงานของตัวเอง บางคนวาดดอกไม้ บางคนลองวาดบ้าน หรือสัตว์น่ารักน่ารักอย่างง่ายๆ เด็กคนหนึ่งพูดขึ้นว่า พี่แพรวาคะ ดูนี้สิ ดอกไม้ของหนูสวยไหมคะ แพรวายิ้มพร้อมกับพูดว่า สวยมากเลยค่ะ นี่ถ้าแต้มสีอีกนิด คงเหมือนดอกไม้ในสวนจริงๆเลย เสียงหัวเราะและคำชมเติมเต็มบรรยากาศทำให้ทุกคนรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ขณะนั้นชาวบ้านผู้ใหญ่หลายคนที่เฝ้าดูจากระยะไกล ต่างมองด้วยความชื่นชม ชาวบ้านหญิงคนหนึ่งพูดขึ้นว่า แพรวาเก่งจังนะ สอนเด็กๆได้อย่างใจเย็น แถมยังทำให้ทุกคนสนุกด้วย ชาวบ้านอีกคนพูดว่า น่าจะสอนให้พวกเราเขียนภาพลวดลายใส่บนภาชนะได้นะ เพื่อจะเป็นศิลปะที่เมืองเราพัฒนาต่อได้ ก่อนจะเลิกเรียนเด็กๆต่างขอบคุณแพรวา พร้อมทั้งอ้อนขอให้เธอสอนอีกในวันต่อไป เด็กๆพูดขึ้นว่า พี่แพรวา สอนพวกเราอีกนะคะ พวกเราชอบมากเลยค่ะ ได้สิจ๊ะ ครั้งหน้าพี่จะสอนวิธีวาดสัตว์น่ารักน่ารัก หรือวิวทิวทัศน์นะ รอยยิ้มของแพรวากับเด็กๆ เป็นภาพที่งดงามท่ามกลางบรรยากาศที่เปี่ยมด้วยความสุขในหมู่บ้านลับแล หลังจากนั้นไม่นาน อัครากับแพรวาตัดสินใจจัดพิธีแต่งงานตามแบบแผนของชาวลับแล ซึ่งเป็นพิธีที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย กลางลานโล่งใต้ต้นไม้ใหญ่สีทอง ชาวบ้านต่างช่วยกันเตรียมงาน บางคนเก็บดอกไม้ป่าเพื่อทำซุ้มพิธี ขณะที่คนอื่นช่วยจัดเตรียมวัตถุดิบท้องถิ่นเพื่อทำอาหาร บรรยากาศอบอุ่นเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความรัก ในช่วงเช้าของวันแต่งงาน กลางลานโล่งใต้ต้นไม้สีทอง ที่ถูกตกแต่งอย่างเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความงดงาม ดอกไม้ป่าหลากสี ถูกจัดเรียงประดับตามเส้นทาง สู่ลานกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านลับแลแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบพื้นเมือง ที่ปักลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ พวกเขาเตรียมตัวมาร่วมแสดงความยินดี เสียงเพลงพื้นบ้านบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีท้องถิ่นสร้างบรรยากาศอบอุ่น อัคราสวมชุดประจำเมืองลับแลที่มีลวดลายสีทองบนผ้าไหมเรียบหรู แต่ดูสง่างาม รอคอยอยู่บริเวณลานพิธี ขณะที่แพรวาปรากฏตัวในชุดผ้าไหมสีขาวครีม ประดับด้วยลายดอกไม้ที่ปักด้วยมืออย่างประณีต เมื่อพิธีเริ่มขึ้น ผู้อาวุโสของหมู่บ้านเดินมาที่ลานพิธี ยืนตรงกลางระหว่างคู่บ่าวสาว ผู้อาวุโสกล่าวว่า วันนี้เราชาวลับแลมารวมตัวกันเพื่อเป็นสักขีพยาน แห่งความรักของอัคราและแพรวา ขอสองดวงใจนี้ได้อยู่เคียงคู่ และสร้างความสุขในบ้านเมืองของเรา จากนั้นอัคราและแพรวาได้หันหน้าเข้าหากันภายใต้สายตาของทุกคน อัคราจับมือแพรวาด้วยแววตาอ่อนโยนพร้อมกับพูดว่า ตั้งแต่วันที่คุณก้าวเข้ามาในชีวิตของผม ทุกอย่างในโลกนี้ก็เปลี่ยนไป ผมสัญญาว่าจะดูแลและอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปครับ แพรวายิ้มพร้อมน้ำตาคลอ แล้วพูดขึ้นว่า ขอบคุณที่พาฉันมาพบสถานที่แห่งนี้ และให้ฉันได้พบกับความรัก ฉันเองก็จะดูแล และเดินเคียงข้างคุณตลอดไปเช่นกันค่ะ ทั้งสองก้มลงกราบผู้อาวุโสเพื่อรับพร ก่อนที่จะหันมายิ้มให้กัน และจากนั้นก็ไปก้มกราบแม่ของแพรวา แม่ของแพรวาลูบหัวของทั้งสอง พร้อมกับหลั่งน้ำตาแห่งความยินดี แล้วแม่ของแพรวาก็พูดขึ้นว่า แม่ดีใจที่แพรวาได้เจอคนที่รักและเข้าใจลูก แม่เชื่อว่าชีวิตใหม่ของลูกที่นี่จะเต็มไปด้วยความสุข ขอบคุณมากนะอัครา ที่ดูแลลูกแม่อย่างดี ขอให้ลูกทั้งสองมีความสุขและอยู่เคียงคู่กันตลอดไป อัครายิ้มพร้อมกับก้มหัวเล็กน้อย พร้อมกับพูดว่า ผมสัญญาครับแม่ ผมจะดูแลแพรวาและแม่ให้ดีที่สุดครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธี คู่บ่าวสาวถูกนำพาไปยังเวทีที่จัดเตรียมไว้ เพื่อร่วมพิธีปลูกต้นไม้คู่บริเวณกลางลาน ซึ่งหมายถึงความมั่นคงของความรัก ที่จะเจริญเติบโตและยั่งยืน ชาวบ้านช่วยกันนำอาหารพื้นเมืองและผลไม้จากป่ามาวางในงานเลี้ยง ทุกคนพูดคุยหัวเราะอย่างมีความสุข ในยามค่ำคืนมาถึง ลานหมู่บ้านเต็มไปด้วยแสงไฟจากตะเกียงน้ำมัน ชาวบ้านยังคงร่วมร้องรำทำเพลง แพรวาและอัครา แพรวาและอัครานั่งมองชาวบ้านด้วยความสุขใจ แพรวาพูดขึ้นว่า ที่นี่กลายเป็นบ้านของฉันไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ อัครามองแพรวาด้วยแววตาจริงจัง แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า ตั้งแต่วันแรกที่เจอ ผมก็รู้แล้วว่าคุณคือคนที่ผมรอคอยมาตลอดชีวิต วันนี้ผมอยากให้คุณมั่นใจว่าที่นี่จะเป็นบ้านของเราตลอดไปครับ แพรวายิ้มพลางน้ำตาคลอแล้วพูดว่า และฉันก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ เพราะที่นี่ก็เป็นบ้านของฉันเหมือนกันค่ะ ใต้แสงดาวและบรรยากาศแสนอบอุ่น ทั้งสองคนยิ้มให้กัน เป็นสัญญาณถึงชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวังในวันข้างหน้า